พร้อมกระจายสินค้าวันนี้แล้วนะคะ ก็จะมี เจลลี่ต้านหวัดนะคะ ซึ่งมีผัก เก้า ชนิด แล้วก็เบอร์รี่ เก้า ชนิด ซึ่งมีวิตามินซีดีซิงค์ด้วยนะคะ แล้วก็โดสเข้มข้นมากๆเลย ที่จะทำให้ลูกเราไม่ป่วยง่ายนะคะ แล้วก็ทำเสริมภูมิคุ้มกันให้เด็กๆแข็งแรงนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นเจลลี่แคลเซียมนะคะ ตัวนี้แคลเซียมนำเข้าจากอเมริกาเลยค่ะ ก็ตัวนี้นะคะหนึ่งซองเนี่ยเราจะใส่แคลเซียม แปดร้อย มิลลิกรัมเลยนะคะ ซึ่งไม่ต้องห่วงเรื่องความสูงค่ะ ลูกได้สูงแน่นอนนะคะ เพราะเรามีตัวช่วยที่ดีๆนะคะ ต้องขอบคุณทุกกระแสตอบรับเลยค่ะ ทุกคนที่ ตอบรับกันมาล้นหลามมากๆเลยนะคะ สินค้าที่เราเห็นกันอยู่ทั้งหมดนี้นะคะ วันนี้เราจะเตรียมออกสู่ตลาด แล้วก็กระจายสินค้าให้กับลูกค้าทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกเลยค่ะ เราไปดูกันนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเจลลี่เบอร์รี่ต้านหวัดนะคะ แล้วก็ส่วนด้านในนะคะกำลังจะจัดเตรียมนะคะ ก็คือเป็นเจลลี่แคลเซียมนั่นเองนะคะ เยอะมากเลยค่ะทุกคน เยอะมากจริงๆนะคะ ไปเราไปดูกันข้างในค่ะ ว่าจะเยอะมากขนาดไหนนะคะ นี่เลยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเจลลี่แคลเซียมนะคะ ก็ฝากพ่อๆแม่ๆไว้เลยค่ะสำหรับ บ้านไหนที่กังวลเรื่องความสูงของลูก อยากจะให้ลูกชายสูงเหมือนในแบบ ลูกสาวสูงเหมือนนางแบบนะคะ ต้องนี่เลยค่ะซีเนียเจลลี่แคลเซียมจากแบรนด์ซีเนียค่ะ